สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม จัดงานพิธีมอบทุนสนับสนุนผู้ประกอบการ TED Fund Grant Day 2025 โดยมีดร.วันนี นนท์ศิริ ผู้ตรวจราชการกระทรวงอว เป็นประธานพิธีและมอบทุนสนับสนุนผู้ประกอบการ โดยได้สนับสนุนผู้ประกอบการและสตาร์ทอัพ 282 ราย ด้วยเงินทุนกว่า 272 ล้านบาท ครอบคลุม 13 กลุ่มอุตสาหกรรม ผ่าน 3 โครงการหลักได้แก่ โครงการยุววิสาหกิจเริ่มต้น การส่งเสริมการขยายตลาดและธุรกิจ และโครงการพัฒนาภาคเอกชน เพื่อยกระดับระบบนิเวศผู้ประกอบการ ตลอด 9 ปีที่ผ่านมาได้สนับสนุนกว่า 1,400 โครงการ กว่า 1,300 ล้านบาท ปีนี้สร้างผลกระทบเชิงเศรษฐกิจและสังคม รวมกว่า 1,000 ล้านบาท ปี 2569 ตั้งเป้าสนับสนุน 300 ราย ด้วยเงิน 300 ล้านบาท พร้อมขยายกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ ยกระดับคุณภาพชีวิตและพัฒนาเมืองอัจฉริยะ